วันนี้ออกช่วงบ่ายนะครับผม ออกกับอาจารย์ฟักครับผม <coughs> อาจารย์ฟักเอาเจ้าหลิวมานะครับผม ตอนนี้ขันโยนอยู่ครับ นกผมก็ขันแล้วครับ มาป่าที่ผมได้ไอ้หลิวเสียงใหญ่นะครับผม แฝนต้นมะม่วงครับผมแฝนสายไฟค่ายต้นมะม่วงครับผมเดี๋ยวเราตามชมอาจารย์ฟักชวนย้ายหมายครับผม นกเงียบเลยไม่มีนกเลยครับผม ขันโยนกันพักนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเราตามชมครับ ย้ายไปป่ามะพร้าวครับผม นกต่อขันโยนพักแล้วไม่มีนกโต้แล้วครับผม อ้าวนกอาจารย์ฟักครู โอเคครับผมเดี๋ยวเราตามชมครับ พาอาจารย์ฟักมาหานกเลี้ยงครับผม นกเงียบเลยครับไม่มีนกขันเลย วันนั้นที่ได้ริวผมแฝนต้นนี้นะครับต้นมะม่วงต้นใหญ่นี่ที่ผมแฝนสายไฟข้างต้นมะม่วงครับ เป็นป่ากล้วยครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเราตามชมครับ นี่นะครับผม ช่วงเกือบ4 โมงแล้วครับผม ชวนอาจารย์ฟักย้ายครับ โอเคครับผมเราตามชมหมายต่อไปครับป่าป่าหรือป่าเผาป่ามนะพี่นะ ต้นโคตรใหญ่เลย มีนกเข้าของนก อาจารย์ฟักนะครับผม กระโดดอยู่ซีกซ้ายนะ
ขึ้นยอด
เนี่ย
หอยสวา
ไม่กลัวมันจะไปเหยียบเลย
หอยวาเลยจะไปเหยียบ
ผมเคยได้ทีมั้งตั้งแต่ต่อมาถ้าไหนไม่รู้บินไปเหยียบพอดีเลย
ออกไปแล้ว
โหเย็ดเค เสียง
ไม่จริงนะ
แม่งเข้าโคตรไวนะขันไม่กี่คำมันเข้าฟับ แต่ไม่ได้ยินเสียงมันคูนะเสียงเบาๆไงมั้ย นั่นมันโตอยู่ไหมเหรอพี่
ดูยอดเลย
แล้วตัวที่ออกนั่นมาจากไหนพี่
หอยวา
ล่ะ เสียงกลางนะพี่นะ พอมีคันอยู่ตวงตัวไอ้ต้นเนี้ยแต่ผมไม่เคยเข้าไปแฝงสักที เจ็ดเดิน ไปแฝงมากก็ใส่ไฟนี่แหละ
ปลูกแน่นอนปลูกแค่ไม่มีร่องเดิน
ใช่เหรอพี่
เฉาะใบกันยังไงมัน
ไม่เคยเดินเข้าไปสักที มองห่างๆแล้วล่ะ มีเสียงกลางเข้านกอาจารย์ฟักอยู่นะครับผม
ไม่เหยียบหรอกหนู
อยู่ซีกซ้ายของต้นนะผม
ดูยอด
เนี่ยครับ
เข้าตวงละไอเนี่ยจะเหยียบในตัวเข้าที่หลัง
ช่วงเนี้ย อ๋อคือเข้าไปส่องใช่ไหม
ออกละแพ้หนูน เฮีย แพ้ตัวอยู่ก่อน
มันคุมนะ
เออ
มันคุมต้นนั้นนกเยอะจริงพี่มันไม่รู้แก้วมันตัวไหนกันบ้างมั่วหมดตรงเนี้ยนกเยอะ ผมแฝนนกไปตรงนี้นะครับผมต้นกระถินครับผมใกล้ๆครับขี้เกียจเดินครับ <coughs> เดี๋ยวเราติดตามรับชมครับผม ฟ้ามามืดเลยเว้ย โอเคครับ นกเสียงกลางที่เข้าอาจารย์ฟักไปยังอยู่ บนยอดกลางๆต้นนะครับผมยังไม่ยอมลงครับ นกไม่ยอมลงฝนจะลงก่อนแล้ว หมามืดเลยโอ้โหเซ็งเลย
ต่อไม่เก่งครับบอกเข้าไป
โอ้โหเหนียวพี่นกหัวหินจะบอก
บอกกลับไปเลยว่านกต่อไม่เก่งครับ
นกต่อไม่เก่งครับอาจารย์ฟักว่า หาซื้อนกเก่งไม่ได้สักที
ติดนกกระยางใช่ปะ
<laughs>
หรอพระน่าดูเลยนะ เหยียบคอนเลยนะ
อ๋อ แต่ว่าไออันที่ผมเห็นเขาต่อ ได้นกกระยางนั่นจริงเหรอพี่
ไม่รู้นะ
เปอร์เซ็นต์เหยียบยากมากนะนอกจากแบบไอแฝนตามกิ่งสูงๆตามรังมันที่มันเยอะๆแบบเหมือนหลังบริษัทโดนโอ้โหนั่นชุมนุมเขาเลย เดี๋ยวรอติดตามชมครับผมไม่รู้อาจารย์ตั๊กจะทำได้ไหม ใหม่นะครับผมตอนนี้ ไอตัวที่ว่าเข้าเหนียวๆอยู่บนยอดนั้นอ
ลองเสี่ยงดู
อกไปแล้วเข้ามาใหม่มาไล่ตีพวกออกไปอีกโอ้โหนก
สาม สองปุกสามปุกขายได้เท่าไหร่
เป็นปัง
ได้เท่าไหร่
ไม่เยอะ
ยังโตอยู่นะครับผมแล้วก็มีนกมาตีตรงสายไฟครับ
สองปุกก็ได้ 2,000
สองปุกสองปุกสองปุกบาทแล้ว ตามราคาปุก
จากกระท่อมขันโยนอยู่ครับผม
ขายรู้ว่าอย่างนี้
ในนี้นกไม่มีขันเลยครับตอนช่วงเย็นแต่ช่วงเช้าเยอะมาก
3,000 เลย
มันก็ต้องเอาไปขายที่
เดี๋ยวเราตามชมครับผมเหมือนมีนกอยู่หลังพะเนียดอยู่ตวงเลย
ขายเขา นี่ขายอยู่แบบนี้
เดี๋ยวรอชมครับผมเดินไปดูนกครับผม เมื่อกี้มันคูอะไรมันพี่
หัวปลา
คูแล้วมันเงียบเลยนะ
คันขายไม่สับ
อุ้ยห่าเดินมัวแต่ถ่ายคลิปลืมดูตีนเลย
นั่นนะนกป่าเรียก
โอ้โหช่องโคตรแคบเลย
ไม่ติด
ต้นเดียวสวยมากครับ ต้นมะม่วง ป่าสับปะรดนะครับผม ไม่ไอตัวนี้มันไม่มีแววเหมือนไอสองตัวที่มันเข้าไปมันจะถึงชานอยู่แล้วไอนี่บินเข้ามาตีดิพวกบินออก
เนี่ยที่ว่าเนี่ย คนเดียวนี่
คนนี้เหรอ โหแข็งเว้ย นี่บรรยากาศรอบข้างครับผม
ปืด เนี่ยครับ ที่อยู่สายไฟนะ
ไปได้ลุ้นอีกผมว่า ไอ้นี่มันอยู่ต้นนี้แม่งเข้ามาไล่ตีพวกเข้าปุ๊บไอ้ห่าพวกทำท่าอยากจะเข้าแย่แล้วพอพวกออกปุ๊บพวกเข้ามาไอ้ห่าบินเข้ามาตามเลยขึ้นยอดโอ้โหแม่งห่วงจริงๆห่วงตัวอื่นเหยียบเนี่ย อาจารย์ฟักจะย้ายไปตรงสายไฟครับนกมันไปคูก็หลายตัวแล้วไปเกาะกันบ่อยมาก ดูอีกสักไม้อาจารย์ฟักว่า นานว่างๆบ่ายสามมาสักทีครับ ไม่ได้มาบ่อย
เนี่ยรู้
ไอตัวเนี้ยรู้กระโดดห่างมาเนี่ยเรื่อยขึ้นบนขึ้นบนอยู่เลย
เป้า
เถียงเหนื่อยฟรีพะนั้น
ไม่ได้ลุ้น
ใช่
อยู่ยอด
ถ้าไอตัวเนี้ยไม่เข้ามาตัวอื่นนะผมว่าไม่รอดไอตัวที่มันเข้าไปแล้วมันจะโหเข้าไปจะถึงพะเนียดอยู่แล้วไอห่านั้นแม่งบินเข้ามาเลยฟับโหไวชิบหาย กินกินอยู่แม่งบินขึ้นต้นเลย
ไฟช็อตไฟหาย
ไม่ช็อตแล้วพี่ใส่ดำ สบายสบาย มีสายยางด้วยนะกัน ให้อาจารย์ตัก จัดมันหมานสักแต้มดิไม่ให้อาจารย์ตักหมานนานละ
เกรงใจมันบ้าน
เมื่อ2 ปีเดียวเสาร์เนี้ยผมได้ไปตวงแขวนรอบเดียวแหละ นี่ไงโอ้โหลงกินแค่นี้ นั่นน่ะ โอ้โหลงเงียบเลยเว้ย นกป่าลงกินอยู่ป่าข้างๆสายไฟเลยครับ โหมองย้อนแสงหน้ามืดเลย โอเคครับผมเดี๋ยวเราตามชมครับคุณแฝนนกเสงครับผม
ไปดูนกไปข้าง
อันนี้ผมเดินมาเก็บเจ้ากระท่อมก่อนนะครับผม นกตรงนี้ไม่มีนกโต้เลยเงียบเงียบหมดเลยครับตรงนี้ไม่มีนกเลยครับ ไม่มีนกโต้เลย โอเคครับผม อาจารย์ฟักเอาอาจารย์ตั๊กแฝนสายไฟนะครับผมมีนกบินมาเกาะสายไฟกลายสายไฟตวงครับ อาจารย์ตั๊กกำลังเรียกอยู่ครับผมยังไม่ยินเสียงนกป่าครับนกป่ายังไม่โต้ครับเพิ่งมาเกาะ แต่ไอตัวแดงที่มันชอบมาเกาะมองดูคึกน่าดูเลยคูพวกเละเทะเลย ยังเรียกอยู่นะครับผม นกป่ายังไม่โต้สักคำเลย
นั่นแหละตัวเข้าอ่ะ
นอนนอน เขาเล็กดีว่าฮะ ตัวเมียไปดิ เดี๋ยวเราตามชมครับ มีนกมาเข้านกอาจารย์ฟักนะครับผมสิ่งกลางๆนะครับผม อยู่เสาอีกฝั่งนะ ไอ้นี้ไปแล้ว
มึงคูกูคูมันเนี่ยมึงได้รู้
คูแรกกันอยู่นะครับผม
แรงคูดีเหมือนกันนกป่าตัวนี้
อาจารย์ฟักว่านกป่านี้บ้าคูเหมือนกันครับผม คูแรกกันอยู่ครับผม ได้เสี่ยวครับอย่างนี้ นกต่อคูครับ
หนึ่งคู
ผ่านแล้วครับผมสายไฟครับโอ้โห อาจารย์ฟักทำได้ครับวันนี้ อาจารย์ฟักพาเจ้าอาจารย์ตั๊กมาอีกทีครับผมโอ้โหแป๊บเดียวครับผม
เดือนหน้า
ฮะ
หนึ่งคู
อ๋อ
หนึ่งคูคูคูกลับบ้านได้
เรียบร้อยครับผมมาแล้วครับอาจารย์ตั๊กทำได้ครับผมโอ้โห
ไปได้นกปลาตัวเนี้ย
เนาะพี่นะ
ลอง
แรงคูนะ
คูลองคู
เสียงกลางๆครับผมอาจารย์ตั๊กทำได้ครับผมโอ้โหหมานมากครับ บินมาจากทางป่ามะพร้าวครับผม
นกป่าร้อยครับสาย
เดี๋ยว ตัดออกแล้วพี่ไม่ตัด
ไฟก็เล่นได้นะครับ
ทั้งสายไฟทั้งป่าครับผมตัวนี้ถ้าจะแบ่ง ติดต่ออาจารย์ฟักเลยครับ
เฮ้ยไม่เป็น
ไม่แบ่ง
เวลาหมดมันต้องขึ้นเขา
โอ้หมานครับผมเรียบร้อยครับอาจารย์ฟักจัดแล้วครับผม หมานแล้วครับผม โอ้
เฮ้ยใช้ได้โอ้ย
โอ้ยสวยเว้ยพี่สวยสวยเดี๋ยวแป๊บพี่
แรงๆดีเหมือนกันแหละ
ย้อนแสงสวยครับผม เสียงเหมาะด้วยตัวนกสวยด้วยครับผมนกป่านี้เลี้ยงขึ้นแน่นอนครับผมการันตีเลย แต่ว่าต่อยากนิดนึงนี่อาจารย์ฟักมารอบแรกก็จัดแล้วครับผมหนึ่งแต้ม
ไอตัวที่ขึ้นสายไฟทีแรกก็
แดงๆใช่ไหม
เสียงเล็ก
เพราะว่ามองดูแล้วมัน ดุๆอยู่ไอตัวแดงๆ
เสียงเล็กเว้ย
เล็กเหรอ
เล็กก็ฝีปากดีเหมือนกันแหละ
สุดยอดครับวันนี้
ลูกไม่จัดเลยเสียงเล็กกว่านกต่อเรา
อ๋อเล็กกว่าใช่ไหม
นกต่อเราไปกลาง
โอ้โหทำได้ครับผมหมดเวลาพอดีครับผม จบคลิปสวยๆครับวันนี้ ให้มีอย่างนี้มั่งโหตาย
นี่ถ้าไม่เย็นได้อีก
ใช่
5 โมง 6 โมงนะ
สวยจัด
จับตัวด้วย
โอ้ยสวยสวยสวย เดี๋ยวเราดูตัวครับผม อันนี้นกต่อของอาจารย์ฟักนะครับผมชื่ออาจารย์ตั๊กครับผมเป็นนกต่อ ของอาจารย์เขาที่เขาทำกรงมาก่อนครับ เขาเลยตั้งชื่อโอ้โหสวยมากนก สวยสวย
สวยสวย
สวยมาก โอ้โหขนทีเลยครับผม โอ้ย เรียบดังเพี้ยโอ้โหขนกระจายเลยสุดยอด
มึงคูกูคู
อย่างนี้ได้เล่นมองมามองลูกลี้ลุกลนอยู่หันซ้ายหันฝาบินเข้ามาหัวเสาเลย ต้องอย่างนี้โถไม่ใช่ไปนอนเฝ้าอยู่ไม่ได้ก็ไม่ได้กิน
นั่น ไม่มีหลุดนะปะเนี่ยที่
อันนี้เขาทำเองนะผมพาเนี่ย ของอาจารย์ฟักครับแต่อาจารย์ฟักเขาเสียดายเขาไม่ได้ทำขายครับวันนี้ นานๆเขาทำให้ คนทีมงานเขาเอาไว้เล่นด้วยครับ
ตัวเตอดีเว้ย
โอ้สวยพี่
ดอกดีด้วย
ใช่นกปันนี้สวยห่างกี่เส้นเลยพี่
พูดไม่ต้องนับ
ช่างมันใช่ไหม
ดี
โอ้ยสวยจัด
จาน
คู โอ้โหแน่นอนจริง
โขกก่อน ช็อต
เฮ้ยเว้ยไอ้ห่าบทจะหมานก็หมานง่ายง่าย บทจะเอานี่ก็โอ้โหเหนียวจริงๆเลย นกตัวนี้เลี้ยงขึ้นแน่นอนครับผมอาจารย์ฟักได้ไปเลี้ยงแล้วนกหนองตะเภานี่แหละสุดยอด ขึ้นไว สวยด้วยแรงคูนะครับนกตัวนี้โอเคเลย โอ้นึกว่าจะกินแห้วซะแล้ววันนี้
ต่อเลยเลย
ไม้แรกกันแหละโอ้โห ไม้สองเรียบร้อยเลยแป๊บเดียวไม่ถึง5 นาที คูกระโดดใส่เลย โอ้โหวันนี้หมานครับ ถือว่าไม่เสียเที่ยวครับมาไกลด้วยอาจารย์ฟัก
เอา
เอาไหม
ใจดีอีก แล้วคุณธรรม
<laughs> ปกตินี่โขกใช่ไหม สวยนกนี้สวยใช้ได้เลย ลองเลี้ยงดูพี่นกปลาเนี่ยขึ้นไว
ดีหลายดี
ดีพี่
เสียงเล็ก
นกหนองตะเภาเนี่ยสวย
ไม่มีอะไรแต่ว่าขูดี
ใช่
แรง
แรงคูใช่
หนัก ขู
โอเคครับผมโอ้โหนึกว่าจะกินแห้วสุดท้ายได้แต้มครับโอ้โหแป๊บเดียวจริงไอ้ห่าทีนั่งลุ้นอยากได้ตัวโอ้โหเหนียวจริงไอ้ทีนี้ไม่ค่อยได้ลุ้นแป๊บเดียวเอง
เดี๋ยว
โอ้มาไม่เสียเที่ยวถือว่าได้นกไปเลี้ยง สุดยอดครับอาจารย์ตั๊ก จัดได้ครับผมวันนี้1 แต้ม อาจารย์ฟักว่ามันแรงคูดีครับเขาชอบ ดอกสวยด้วยเขาว่า อันนี้เฉลยรวมของอาจารย์ฟักเจ้าอาจารย์ตั๊กนี่24 แต้มแล้วครับผม ตั้งแต่ต่อมาอาจารย์ฟักเขาว่ารวม24 แต้มสำหรับวันนี้ผมกับเจ้ากระท่อมแล้วก็อาจารย์ทักก็ อาจารย์ฟักขอตัวลาผมสวัสดีครับ